เห็นผักยัง งวกขวา เอ๊ะมองไม่เห็น
มะเขียลูกมะเขีย
อยู่นู่นเดินดีๆนะ เฉพาะป่านี้ก็ประมาณ 7-8 ต้นนะคะ
เอาเดี๋ยวมันจะแก่
โอ้มัน เฮ้ยมันน่าจะเยอะมากเลยนะ
เยอะเนี่ยมันเนี่ยเปิดต้องเปิดหา
กินไม่หมดก็เอาไปวางไว้หน้าบ้านนะเพชร
ขายใช่ไหม
เอาจริงๆนะ
นึกว่าวางแจก
เพราะว่ามันเยอะมากเลยนะเดินไป
นี่ไงต้อง
อันนี้ไว้พัน
ข้างหน้าลูก
ก้มๆ
แก่แล้ว
อ๋อที่ไม่เอาคือแก่ใช่ไหม
นี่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 พี่เดียวพี่เดียว มามะเขือม่วงนี่ลูกมา นี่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 
กลับไปก่อนแล้ว
เก็บเก็บเก็บ
โอ้ย
ตรงนี้เป็นมะเขือม่วงนะคะต้นนิดเดียว
นั่นแหละวิธีเก็บผัก อย่าให้ต้นเขาโยกมากนะลูกเด็ดขั้วเขาบ้าง ปึ๊บปึ๊บ ถ้าโยกต้นเขาจะกระเทือน วิธีการก็คืออย่างนี้นะลูกนะ เนี่ยเวลาเรา ถ้าเราไม่มีอะไรมาตัดนะเนี่ยช่วยประคองกิ่งเขาด้วยอย่างเงี้ย เห็นไหมเราก็ประคองกิ่งเขาไม่ให้ต้นเขาโยกไปบางทีเราถอนเนี่ยมันกระเทือนถึงรากเขา
เดี๋ยวครับ
เดี๋ยวเขาบาดเจ็บเห็นไหมเห็นไหม เข้าใจป่ะ วิธีเก็บมะเขือ
ดูลุงเนี่ยเป็นคนปลูกกับมือเลยใช่ไหม
ลุงไม่ได้ปลูกหรอกครับ
อ้าวนี่ไงที่บอกว่าเป็นหมู่บ้านจัดสรรเนี่ยเก็บไปแล้วใช่ไหม ขึ้นงอกทุกต้นเลยนะคะ
วันนี้
งอกทุกต้น
นี่เขาหยอดข้าวโพดไว้แล้วนะข้างล่างเนี่ยแล้วชนี
งอกยัง
อย่างอกแล้วงอกแล้วจะได้กินข้าวโพดแล้ว
45วันได้กิน
เฮ้ยเพชร เอาอย่างเนี่ยแตงอะไรเนี่ยเขาเนี่ย
ไหนอันนี้แตงกินนะเนี่ย
แตงอะไรเนี่ยเพราะว่า
แตงโมอันนี้แตงโม
อันนี้แตงโมแตงโมแดง
คราวที่แล้วทิ้งแตงต้มไว้แล้วก็ ฮะ
อันนี้แตงกิน
อันนี้แตงกิน
แตงใหญ่เหรอ อ๋อโอเคโอเค
บักแตงใหญ่
โอ้ ได้กินอีกแล้วเว้ย
ออกแล้วเด้อดกอยู่ดกอยู่ เครือละ 2-3 ลูกอยู่
เป็นอะไรฟืดฟืดอะไรอ่ะ
หนูจะมาเก็บ
หุยมาดูแล้วมาดูมาดู
มันยังไม่แก่มั้ง
แก่แล้วนะ
มาดูฟักทองยังต้องเครือ
ขั้วยังไม่แห้งอ่ะ
จริงเหรอ
หรือยังไง
ต้องเครือต้องแห้งว่างั้น
เขาบอกว่า
สีต้องเปลี่ยน
เดี๋ยวต้องสีเขาจะออกเหลืองๆอ่ะ
เหลืองๆแต่ก็เกือบได้เกือบได้ละแต่ว่า
หรือจะเอา
ฮะ
หรือจะเอา
เอาไง
ดูไม่เป็นเนาะ
ดูไม่เป็น
อันนี้ลูกใหญ่แล้วนะ
เดี๋ยวถามพี่พรก่อน พี่พร ฟักทองแก่ยัง
อันนี้ก็ลูกใหญ่
อ๋อเก็บเลยว่างั้นแกบอกเก็บเลยเอา
อุ้ยเหรอ
เก็บทีละลูกได้เปล่ามัน
มันจะ
ได้ทีละลูกก็ได้
เก็บทั้งสองลูกหรือว่าเก็บหมดไอ้เก็บ
ทีละลูก
อะ
เก็บหมดเลยเหรอ
เหรอ ก็เดี๋ยวเอาไปแกงที่กรุงเทพด้วยก็ได้เพชร เก็บหมดเลยอ่ะมาเก็บฟักทองลูก
เก็บฟักทอง
เก็บฟักทองครับอันนี้อ่ะ
ไม่เชื่อลุงโจ้
เดี๋ยว
ถ้าตั้งนะโมสามจบก่อนนะลูกเก็บฟักทองอ่ะรู้เปล่า
นะพนมมือพนม
เอานั่งลงนั่งลง
จริง
มือพนมมือค่ะ
นั่งลงนั่งลงพนมนั่งลงพนมมือก่อนพนมมือ นะโม
ลุงจริงหรือจ้อจี้เนี่ย
นะโมตัสสะ
จริงเหรอ
ภะคะวะโต ว่าตามว่าตาม
เอาเราพูดในใจอยู่
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต
อะไรเตอ
สัมมา
มา
สัมพุทธัสสะ
ภาษา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สามจบนะ
ข้าแ
เอาฟักทองไปบวชเหรอ
ข้าแต่
ต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
พระสงฆ์ผู้เจริญ
อันนี้เราจะเข้าพิธีบวชแล้วนะลูก
เพราะว่า
บวชฟักทอง
<laughs>
ผิดขั้นตอนเหรอลุงอ่ะ
มันแก้วนี่ใครตัด
แล้วเราจะ
เอา
หัวมั่ง
ตัดยังไงอะ
เก็บยังไงเอาเก็บยังไงฟักทองเอา
เอากรรไกรมา
เออเราไม่มี
เก็บยังไง
ก็เอามีดตัด
ใช่
ฮะ เก็บได้
ไหนเดินเดินเดิน
ไหนลุงเก็บให้มาเนี่ย
ลุงหักเลยลุงหักเลย
เอาพลิกก่อน
มันแก้ว เนี่ย
แทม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 
มันแก้วแล้วเนี่ย แล้ว
อึบอึบ
ฝั่งนู้นนะปล่อยให้เป็นดงดิบเลย
อึบ อึบอึบฟักทองฟักทอง
เย
ได้แล้
้ โอ้ย
วโอ้เออ
ดีแล้วที่ไม่เก็บเองเอาถืออย่าถือขั้วลูกถือลูกเขา
อะไรอ่ะลุง
เพราะว่า
ลุงโดนอะไรอ่ะ
มันเป็นน้ำมัน
เขาปัก
เก็บทีละลูกไหม
เป็นขน
อีกลูกหนึ่งอยู่ตรงนี้อุ้ยอันนี้ใหญ่อุ้ยอันนี้ใหญ่มาก อันนี้ใหญ่กว่า
อันนี้คือนวลเหรอเนี่ย
นวลแล้วใช่ไหม
ถ้ามันคืนนวลแล้วเนี่ย
อันนี้ไงพี่ลินเขาบอกว่าสีมันนวลก็ได้แล้วไม่ต้องเหลืองก็ได้แค่นวล
ไม่เนี่ยมันคืนนวล
อ้าวแล้วมือลุงมันก็ทิ่มแต่มือพี่ลินไม่ทิ่มเลยเหรอ
อ้าวไปจับยังไงอะ
โอ้ย มือผมมันด้านนะครับ
อ๋อ
มือผมมันด้านเอาวันถ่ายรูปกันจ้าเย
เย้
เอาท่านประธาน
เก็บให้หมด
ท่านประธานเห็นฟักทองยังคะ
ฟักทองนี่ไปดูทุกวัน
เหรอ
ไปดูทุกวันเลย
ไปดูทุกวัน
ของโปรดของโปรด
เดี๋ยววันนี้ทำอะไรเดี๋ยวแกงบวช
ไปดูทุกวันเขาเก็บมาแล้ว
หน่วยเล็กขนาดนั้นจะเก็บที่ นี่หน่วย
เก็บลูกใหญ่สิอย่าไป
เนี่ย
เก็บตัว
เก็บ ลูกเล็ก
เอาหน่วยเล็กกระจงไว้มั้ง
โอ้โห เก็บรูดไปหมดเลย รูดไปมา
ใหญ่มาก
ฮะ
อย่างนั้นก็ไปเอานั่นมา
เอาอะไร
ตะไคร้มาหนีบสิ
อันนี้เอาปะเป็นผิดลูก
เอาลูกเอาลูก เก็บเลย
นี่ใหญ่มากเลย
ไม่รู้อะไรก็ถามตาว่างั้น
อย่าผัก
เอาก้มเวลาเก็บผักต้องก้มดูด้วยมันหลงหูหลงตาเปล่า
นั่งยองๆก็ได้
ดูดิมันหลงหูตาเปล่า
โอ้โหนั่นน่ะเบลอเลยเห็นตาเข้าไหม
ตามีไป
ไหนล่ะแล้วแกไม่เก็บแต่เดียว
โอ้เห็นมือได้ไหมล่ะ
นั่นลูกหนึ่งพ่อ
อย่าวางกันเยอะดิมันน่า
สนุกไหมเก็บสนุกไหมอีกลูกนึง
โอ้ลูกใหญ่มาก
อันนี้น่าจะแก่แล้ว โอ้อันนี้มันแตงกวาหรือแตงร้านใหญ่พอๆกับแตงร้านเลย พี่เดียวนะลูกนึงอยู่ข้างมือพี่เดียว หันมาเจอเลยนั่นแหละ
ลูกนี้เอามาลูกนี้เอามา
เก็บเลย
นั่นแหละลูก
มีแต่ขนนะตา
อันนี้กำลังอ่อนๆเนี่ยเอา
เด็ดเลยลูกเด็ด
เด็ดแตงทีโยกไปทั้งต้นเลย
อยู่ข้างล่างอีกลูกหนึ่งสองลูก
เนี่ย
ข้างล่างอีกสองลูก
กล้าหิ้วไป
ทีเดียวลูกย่อ
เนี่ยมือประคองอย่างเงี้ยลูกประคองแล้วก็เหลือขั้วเขาไว้อย่างนี้
ลูกย่อ
ลูกเก็บมาแล้ว
ย่อลงย่อลงอีกลูก
ดึงไปดึงมาเดี๋ยวเกลือ
นั่งลงลูกนั่ง
อันนี้มันก็
ปัดนั่นแหละ
ลูกนั่นแหละ
มันมีขนเต็มเลยอ่ะ
สองมือสองมือ
ขนปักขนปักขนแตงปักขนตาลายเลย
สองมือสองมือกราบลง
ที่ตรง
เหนืออาจ แทบบาทย่าโม
ได้ยินบ่ ขนแตงปักขนตาลายเลย
ปาดมาคูหลานคักแค่เราไม่ใช่แหว
เอามันคู่แล้ว
ตี ขนแตงปักตายเลยตี
ตายดีแหละมันไม่เอาออกก็ได้เด้
ห่วยมาสร้างว่า
โอ้มาคูแตงก็มั่วว่ะ
ตอนนี้เป็นมหกรรมเก็บผักนะคะ ด้วยความที่มันเยอะมากต้องปลุกทุกคนขึ้นมาเก็บ อุ้ยเดี๋ยวไปสั่งกิโลละตา
ได้เยอะนะเนี่ย
เยอะนะเก็บ
เป็นเล่นไป
ไม่นี่ขนาด20-30 ต้นนะ
ไปตลาดได้หลายตังค์มากเลยนะเนี่ย
คิดดูนะถ้าเกิดว่าเราปลูกสักงานหนึ่งนะ เนาะพี่โจ
โอ้ยมันหลายกว่างานหมดเลย
อันนี้ไม่ถึงพ่อจำนวนต้นมัน20 ต้นเองลุงพรก็ถอนออก เขาบอกว่ามันกลายพันธุ์ ถ้าเราลงพริกกับมะเขือเนาะแม่ครัวเพชรเนาะ
ใช่ใช่
แล้วแม่ครัวเพชรก็
พอแล้วลูกพอแล้วพอแล้วพอแล้วอย่าไปเก็บให้มันหมดนะ
เอ๊ะจะทำยังไงมันงามอยู่นะ
อ้าว
วันนี้นะครับถ้าเราเอามะเขือเนี่ยไปขายตลาดนะครับ เด็กๆครับ
ครับ
น้องหมูเด้งครับหันหน้าทางนี้ครับน้องหมูเด้ง
ต้องหมดเด้งอ่ะ
ครับผม อันนี้มะเขือลายๆเนี่ยลูกละโลละ28 บาทนะ
โอ้มะเขือเนี่ยนะ
ใช่โลละ28นะ
อุ้ยเดี๋ยวนี้มะเขือแพงมาก
ครับอันนี้ราคาวันนี้นะฮะ ถ้ามะเขือม่วงเนี่ยจะโลละ24นะครับเนี่ยไอสีม่วงๆเนี่ย
ม่วงแบบนี้
อืม
โลละ24 บาทนะ
อืม
เดี๋ยวดูแตงกวานะ ดูแตงกวาวันนี้นะครับราคาแตงกวาวันนี้
ไป ลูกมันทำไมไม่เอาลูก
โลละ 15 บาท
ไม่เห็น
อันนี้โลละ 15โลละ15น่าจะประมาณกี่ลูกเนี่ย
เฮ้ย เห็นไหมเดียว
แต่เขามีน้ำหนักนะ
มันมีแตงร้านด้วย
ใช่ครับ
3-4 ลูกก็โลนึงแล้วนะ
แตงกวาแตงร้าน
เห็นไหมเนี่ย
ถ้าแตงร้านเดี๋ยวนะแตงร้าน โลละ13 บาทนะครับ
แตงร้าน13 บาท
3 บาท
ถ้า13 บาท
พริกพริกพริก
ราคาพริกน่าจะหลาย
ลูกนี้เอาไว้
พริกชี้ฟ้า
ตังค์
ตาพรกินก่อนเนาะ
จะได้รู้ราคาของแต่ละวันมันก็เปลี่ยนแปลงไปนะครับ พริกแพงมากเดี๋ยวนะพริก
ต้นหอมก็แพงนะช่วงนี้โลละ300-400
ใช่ใช่ปลูกไม่ขึ้นเลยทำไม
ต้นหอมเนี่ยมันเราปลูกไม่ติดอ่ะมันเป็นอะไรวะ
ยังไม่ได้ปลูกเลย ไม่วันนั้นเขาปลูกอะไรวะมันถึง
ราคาพริก ชี้ฟ้าวันนี้โลละ60 บาทนะครับ
โอ้
ถูกหรือแพงอ่ะแม่ครัว
โลละ 60
แพง
แพงใช่ไหมโลละ60
โลละ60พริกเขียวนะถ้าพริกแดงโลละ
วัน
ถ้าพริกสีแดง
แพงเราก็ได้ซื้อเหมือนเดิม
มันจะมีเขียวมีแดงนะ อ๋อเขียวโลละ 50ถ้าพริกสีแดงเนี่ยโลละ60
ไปตะกร้านู้นออกไป
บาท
อืม
ประมาณนี้นะครับ โอ้ยแต่บางที่ก็โอ้95 บาทเว้ยอ๋อถ้าชี้ฟ้าสีแดง95 บาทวันนี้
อืมอ๋อมันมีสายพันธุ์ของมันอยู่นะ
ครับมันจะมีหลายราคานะฮะพริกหยวกโลละ80สรุปว่าพริกเนี่ยราคาค่อนข้างแพง
งั้นเราต้องปลูกชี้ฟ้าสีแดง
ก็ปลูกอะไรอยากกินอะไรก็ปลูกไปเถอะครับอย่าไปปลูกเอาเงินมากมายแต่ว่าถ้าอยากจะปลูก แต่ว่าพริกมันก็ราคาขึ้นลงต่อวันนะ
อืม
มะเขือก็ราคาขึ้นลงต่อวัน แค่บอกให้หลานๆได้รู้ว่า ของพวกนี้ถ้าเราไม่ปลูกเองเราก็ไปตลาดเราก็ไปซื้อ เราก็ต้องไปซื้อที่ตลาด
ถูก
นะหมูเด้งเข้าใจป่ะหมูเด้งนะฮะ
มูลค่าในตะกร้านี้
เข้าใจป่ะ ฮะ
ทั้งหมดประมาณ
นี่ไงแม่ครัวคำนวณละ
เข้าใจ
2,000 กว่า
ครับ
2,000เลยบ่
สรุป 2,000 กว่าแต่วันนี้เราจะไม่ได้จ่ายตังค์หรือว่าเพราะว่าเราเก็บในสวนเรา
ใช่
ใช่ไหมโอเคป่ะ
โอเค
ดีไหม
ดี
แล้วประหยัดตังค์ไว้ทำไม
ให้หลาน
สรุปจบ
สรุปให้หลานเยอะกว่าเก็บผัก
ยายลูกเล็กมันปล่อยมันใหญ่ขึ้นมา
อ๋อ
ไปทานเดิน จะกินอะไรเมนูวันนี้ มา
เดี๋ยวเหลือเรายังไม่ได้เก็บกะเพรานะเดี๋ยวเราต้องเก็บกะเพราเข้ากรุงเทพ
มันกินไม่ยาก อะไรวะ เก็บไปทำไมกะเพราไม่อร่อยหรอก
เอา
เมนูผัดกะเพรา
เมื่อยบ่ล่ะตา เหนื่อยไหม
บ่แน่หรอกครับแต่ว่ามันก็ มันอย่างปวดขาปวดแข้งแน่
มันเพลียแน่บ่
จะย่างไปย่างมาแต่ว่าขึ้นรถเมื่อยกว่า
ใช่ใช่ มันไม่ได้อยู่กับที่ไงเอ็ม
ขึ้นรถแล้วอัน ไปลงรถแล้วย่างไปเบิ่งหน้าเบิ่งไห้โอ้ยอย่าสิตกกันแท้ ย่างเสียย่างนั่นไป พอดี
พอได้ผักมาแล้วเราก็เอามาคัดแยกนะคะ โอ้ยมะเขือเหลืองกรอบ
ว่าแล้ว ไอ้เดี๋ยวทับขึ้นมึงอ่ะ นี่บักเขียบหนังเนี่ย
อืม
อืม
นี่มันซื้ออำเภอเสริมบ่เนี่ย
อืม
อืม
สงสัยร้านเดียวกันวะ
เออ
อืมถูกไหมล่ะหนังไหม
แล้วยังไงอ่ะ
หนังนี่หนัง
เออ
แม่นหนังอยู่นี่แต่ว่าอันของอีนั่นมันว่าบักเขียบหนังหมดนะ
เออ
มะเขือหนังหมด
อืม
เขียบหนังหมดว่าซั่นมันว่ามันภาษาลำปางเนาะ
เออ
น้อยหนาหมดน้อยหนาหนังหมด
นั่นน่ะหนังเบิดร่วมๆกันว่าซั่นมันว่า
เออ
บัดตัวไปจับมาบัดซื้อแล้วมาจับเบิ่งบ่มีบักเขียบหนังจักหน่วยบัดเนี่ย
อ๋อ
โอ้ยมันตัวกูคักกูแน่นอนอีห่าเอ้ย
ตัวว่าจังไดเขาบ่ได้ตัวบักเขียบหนังเบิด
เขียบหนังเบิด
มันก็คือ
นั่นล่ะฟังผมบอกมันบ่ถือกอ่ะ
บักเขียบหนังเบิดมันก็หมายความว่าบักเขียบหนังน่ะหมดแล้ว
เหลือแต่บักเขียบที่ไม่หนัง
ไอ้คนฟังไปเข้าใจว่าทั้งหมดเนี่ยคือบักเขียบหนัง
แต่จริงๆแม่ค้าบอกว่า
บักเขียบหนังหมด
<laughs> มันหมดแล้ว
ก็คือมันหมดแล้ว อันนี้จะไปโทษแม่ค้าไม่ได้ ต้องโทษคนฟังบ่เข้าใจ เด้อ
พ่อใหญ่แหวง
อันนี้ต้องโทษคนฟังเด้อพ่อใหญ่แหวงเด้อ
<laughs>